สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกันด้วยนะคะ เจอกันอีกแล้ววันนี้ที่ช่อง สล็อต VIP นะคะ กับเกม Dragon Hatch ค่ะ วันนี้มีทุนกันมาที่ ห้าพัน บาทนะคะ ไปขอเล่นเบ็ดหนักกันสักนิดหนึ่งนะคะ สองคลิปที่แล้วนะคะ เราได้กำไรกลับกันไปนะคะ กับเกมนี้นะ มาถึงก็จะไปให้เลยเหรอ โอ้โห ให้พูดสักนิดก็ยังดีนะคะ คอมโบไหลดีจัดเลย อ่ะ ไปค่ะ โดดไวก็ไปไวนะคะ วันนี้กับ Dragon Hatch นะคะ ไปค่ะ ถึงแม่มังกรกันเลยนะคะ เปิดแรกตอนนี้ได้กันมาที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะคะ เกมไวอีกแล้วนะคะวันนี้ สวย โอ้โห เสกไว ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ เล่นเกมนี้มาไม่เคยเห็นแม่มังกรเสกไวสักที วันนี้เป็นบุญตานะคะ ยังมีตัวไปต่อให้เรานะคะ สวยค่ะ น่าจะหมดแล้วแหละ ได้ดวงตาต่อ แตกดีเกินนะคะ โอเคค่ะทุกคน แม่มังกรตื่นรอบนี้นะคะ เราได้กันมาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทเลย เกินไปนะคะ เล่นเบ็ดหนึ่งบาทดูบ้างสิ เผื่อว่ามันจะโดดนะคะ วันนี้เราได้กำไรกลับกันไปพอสมควรนะคะ กับเกมนี้นะคะ เอาสวยค่ะ เบ็ดบาทมันก็ยังไปต่อให้เราได้นะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบเล่นทุนน้อยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าจะมาทำทุนน้อยให้ดูดีกว่านะคะ เปรียบเทียบบางทีอาจจะเป็นเพราะว่ามีทุนมาเยอะนะคะ มันก็เลยจ่ายดีเป็นพิเศษ มาถึงแน่นอนเลยแม่มังกรเนี่ย สวย ตื่นกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เบ็ดบาทก็เข้าได้เหมือนกันนะคะทุกคนไม่ได้เข้าได้แต่เบ็ดเยอะๆนะ อ่ะ มาดูเบ็ดบาทหน่อย โอ้โห จ่ายดวงตาไปก่อนเลยที่ สามสิบ บาทถือว่าแพงนะคะ มาอีก อ่ะ สวยค่ะ ตอนนี้ได้กันมาที่ หนึ่งร้อย บาทแล้วนะ ปังเกินนะคะอ่ะ รอบนี้ โอเค หมดแล้วเห็นไหม เบ็ดบาทก็ยังได้กันมาที่หนึ่งร้อยแปดบาทนะคะ ถือว่าได้คุ้มเลย ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารอบหน้านะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ